ต่อไปท่านซูการ์โน มะทาครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมสุกโนมัทานะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาพรรคประชาชาติขอใช้เวลาในช่วงนี้ในการหารือปัญหาความเดือดร้อนก็คือการติดตาม สิ่งที่ผมเคยหารือกับท่านประธาน หลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องไฟฟ้าแสงสว่างที่แหล่งน้ำแร่ธรรมชาติที่เขตตำบลกาบังวันนี้ก็ยังไม่ได้รับการดูแลจากหน่วยงานของรัฐ ประเด็นที่สองก็คือปัญหา ของน้ำท่วมก็ต้องให้กำลังใจนะครับ ทีมงาน ที่เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องชาวภาคใต้ที่กำลังประสบปัญหาเดือดร้อน ผมมีปัญหาเรื่องร้องเรียนมาจากพี่น้องประชาชนก็เป็นเรื่องเก่านะครับที่เคยร้องเรียนต่อท่านประธานก็คือ ปัญหาตลิ่ง ที่พังเพราะถูกน้ำกัดเซาะในหมู่ที่3บ้านปุลาสนอตำบลจักวะนะครับซึ่งมีระยะทางเบื้องต้นก่อนนะครับประมาณ320 เมตรวันนี้มีหน่วยงานเข้าไปแต่ว่า ไปสอบถามพี่น้องประชาชนในพื้นที่ซึ่งผมลงไปเมื่อ วันหยุดที่ผ่านมาก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรอยากฝากท่านประธานช่วยดำเนินการเร่งรัดให้เจ้าหน้าที่ที่ รับเรื่องนี้ที่รับเรื่องร้องเรียนจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและให้ดำเนินการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพราะว่าพี่น้องประชาชนที่บ้านในหมู่ที่3นั้นก็เดือดร้อนจริงๆครับเขาใกล้ไม่ต่างกับบ้านนบอิตัมของนครราชศรีธรรมราชเลยเวลาฝนตกน้ำหลาก น้ำป่าเข้าบ้านแทบ ทรัพย์สินภายในบ้านเสียหายมากนะครับอันนี้ผมอยากให้ทางรัฐบาล เร่งรัดไปดำเนินการนะครับส่วนเรื่องสุดท้ายก็คือปัญหา น้ำกัดเซาะตลิ่งที่พลุ ทุ่งยางแดงนะครับที่หมู่ที่3หมู่ที่4หมู่ที่5ตำบลท่าธงปัญหาก็คือ องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยขาดแคลนงบประมาณที่จะไปซ่อมแซมถนนที่พังเพราะน้ำกัดเซาะตลิ่งทำให้ถนนเสียหายแต่เวลา ถ้าเขาจะทำต้องใช้งบประมาณเพราะต้องใช้ ลักษณะเป็นถนนคอนกรีตจึงอยากฝาก ถึงหน่วยงานของรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงมหาดไทยนะครับให้ดำเนินการช่วยเหลือในการซ่อมแซมถนนที่ หมู่ที่4หมู่ที่5นะครับตำบลท่าธงนะครับ ก็อยากฝากท่านประธานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากท่านประธานครับ
ครับท่านสุกโนทำเรื่องนี้ผมอีกทีนะครับผมจะส่งไปให้ครับครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับ ก็มี